ร่องรอยเสือผ่อน โจรดังยุคอดีต จากลำตัดเก่าแก่ที่สาบสูญ เนื้อหานำมาจากบทความโดยคุณอภิลักษ์ เกษมผลกูล เผยแพร่ในศิลปวัฒนธรรม ฉบับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งทางช่องได้มีการปรับแต่งเนื้อหาในบางประโยคเพื่อให้ได้รับอรรถรสในการฟัง โดยไม่มีการบิดเบือนไปจากเนื้อหาใจความหลัก เขาหมูดุดเป็นชื่อของภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งคำว่าหมูดุดนี้ในภาษาถิ่นจันทบุรีและตราด หมายถึงปลาพยูน สันนิษฐานเป็นสองทางว่าเหตุที่ชื่อเขาหมูดุด เพราะเนื่องจากภูมิประเทศของภูเขานี้ติดทะเล ซึ่งเป็นแหล่งปลาพยูน อีกทางหนึ่งว่าลักษณะรูปร่างของเขานี้คล้ายกับปลาพยูน เขาลูกนี้อยู่ในบริเวณบ้านหมูดุด ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ดินแดนแห่งนี้ถูกอ้างว่าในราวปลายสมัยรัชกาลที่ห้า ถึงต้นรัชกาลที่เจ็ด เคยเป็นรังโจรของเสือมีชื่อในพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก ผู้มีนามว่าเสือผ่อน เรื่องราวของเสือผ่อนได้รับการถ่ายทอดในรูปแบบของลำตัดสื่อมวลชนชาวบ้านที่เล่าขานสืบต่อกันมานานนับแปดทศวรรษ เรียกกันว่าลำตัดเสือผ่อน พระครูมหานทีคณารักษ์ เจ้าคณะอำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด และกงสิม เกตโกวิท กรุณาเล่าว่าเรื่องลำตัดเสือผ่อนนี้ครั้งแรกแต่งโดยหยีเขียด ใช้ชื่อว่าไอ้เสือจอมโจรชลบุรี ไอ้เสือผ่อนมีสองเล่มจบ พิมพ์ที่โรงพิมพ์เกษมพาณิชย์ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง การพิมพ์ครั้งแรกนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนัก ภายหลังปราชญ์ชาวบ้านท่าพริกเมืองตราด ชื่อนายทองเจริญสุข นำมาแต่งใหม่จนเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย เล่ากันว่านายทองนี้เป็นผู้มีความรู้ในทางกาพย์กลอนมาก มีอาชีพเป็นเสมียนของทางการ เป็นกวีชื่อดังของเมืองตราดคนหนึ่งในสมัยนั้น มีผลงานทางวรรณกรรมหลายเรื่อง ทั้งที่ตีพิมพ์แล้ว และยังไม่ได้รับการตีพิมพ์ แต่มีการท่องจำกันสืบมา คู่กันกับสหายรักคือ พระสาธนธนากร หรือมุยชพานนท์ อดีตสัมภกรเมืองตราด ผู้ใหญ่ประจวบเกตโกวิทวัย แปดสิบสอง ปี ปราชญ์ชาวบ้านของบ้านท่าพริก อันเป็นถิ่นกำเนิดของเสมียนทอง เล่าถึงเรื่องลำตัดเสือผ่อนนี้ก่อนถึงแก่กรรมว่า ลำตัดเสือผ่อน แต่งโดยเสมียนทองเจริญสุข พิมพ์ที่โรงพิมพ์ศรีจันทร์ จังหวัดจันทบุรี เมื่อราวสมัยรัชกาลที่เจ็ด พิมพ์หลังปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ราคาขายเล่มละ ยี่สิบห้า สตางค์ กล่าวถึงชีวิตของเสือผ่อน ซึ่งเป็นโจรชื่อดังของภาคตะวันออก ในช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ห้า ถึงรัชกาลที่เจ็ด เป็นชาวอ่าวคุ้งกระเบน จังหวัดจันทบุรี อาศัยอยู่ที่เกาะมันใน และเขาหมูดุดที่จันทบุรี ในคราวนั้นพิมพ์สี่เล่มจบ โดยแต่ละเล่มมีเนื้อหาดังนี้ เล่มหนึ่ง ประวัติเสือผ่อนว่าเกิดที่ไหน เหตุใดจึงได้เป็นโจร เจ็บใจอะไรอย่างไร เล่มสอง เริ่มเป็นเสือ วีรกรรมการปล้นของเสือผ่อน เล่มสาม โกนจุกหลาน เล่มสี่ เสือผ่อนตาย ลำตัดเสือผ่อนทั้งสี่เล่มนี้ ปัจจุบันถือเป็นของหายากและยังหากันไม่พบ ข้อมูลเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อย่างไรก็ตาม ผู้เขียนได้รับการถ่ายทอดเนื้อหาบางส่วนของเล่มสาม จากผู้ใหญ่ประจวบเกตโกวิท ผู้ที่เคยได้อ่าน และร้องลำตัดเสือผ่อนนี้เมื่อวัยเยาว์ ซึ่งจะได้เล่าร้อยกันไปกับชีวิตของเสือผ่อน จากเด็กชายถึงนายโจร บุญจริง สนอสัน วัย เจ็ดสิบแปด ปี เมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไวยาวัจกร วัดท่าแคง ทายาทเสือผ่อน เล่าถึงบิดาของตนไว้ว่า เสือผ่อน เกิดราวปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถึง สามสิบเจ็ด คำนวณจากอายุของทายาท เป็นชาวจังหวัดระยองโดยกำเนิด บริเวณอ่าวมะขามป้อม หาดแหลมแม่พิมพ์ จังหวัดระยอง ลุงบุญจริงเล่าว่า เคยไปงานศพที่บ้านกรำ อำเภอแกลง มีคนเล่าให้ฟังว่า มีลำตัดเสือผ่อน ยังมีคนร้องได้ เขาร้องให้ลุงฟัง ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องตอนที่เสือผ่อนหนีตำรวจ เข้าใจว่าคงเป็นเล่มสี่ คือตอนจบ ลุงบุญจริงบอกว่า เนื้อหาในลำตัดนี้ตรงกับชีวิตจริงของบิดาตามที่ได้ฟังมา กงประจวบเกตโกวิท อายุ แปดสิบสอง ปี ปัจจุบันถึงแก่กรรมแล้ว เล่าถึงรูปร่างหน้าตาของเสือผ่อนว่า เสือผ่อนนี่ เขาว่าร่างใหญ่ เห็นเขาถ่ายรูปน่ากลัวเหมือนเสือ เป็นคนตัวโตสูง เคยมีคนถ่ายรูปเสือผ่อน ในขณะที่ลุงบุญจริงกล่าวว่า คนที่เคยเห็นพ่อ เขาว่าผมหน้าตา รูปร่าง ทรงผม ไม่ผิดจากพ่อ แล้วก็ชอบใส่กางเกงจีน ไม่สักยันต์ แต่ชอบแขวนพระ บิดาเสือผ่อนชื่ออะไรไม่มีใครจำได้ ทราบแต่เพียงมารดาว่าชื่ออ่อน ส่วนพี่น้องมีเท่าไหร่ไม่ปรากฏแน่ชัด เท่าที่ทราบกันปรากฏเพียงห้าคนดังนี้ คนที่หนึ่งเป็นหญิงชื่อเล็ก คนที่สองเป็นหญิงชื่อนาย คนที่สามเป็นชายชื่อผ่อน คนที่สี่เป็นชายชื่อผัน คนที่ห้าเป็นหญิงชื่อเพรียน ญาติวงพงพันธ์ของเสือผ่อน ปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ยังคงอยู่ ณ นิวาสถานเดิม คือที่แหลมแม่พิมพ์ จังหวัดระยอง ทำอาชีพประมงสืบกันมา ปรากฏชื่อสกุลว่า มัจฉาเกื้อ ส่วนเสือผ่อนนั้นเป็นสมาชิกคนเดียวของตระกูล ที่หันมาเอาดีทางโจรสลัด เสือผ่อนเดินทางเที่ยวไปเที่ยวมา ระหว่างเกาะมันในแหลมแม่พิมพ์ จังหวัดระยอง และเขาหมูดุด จังหวัดจันทบุรี จนกระทั่งเสือผ่อนได้เมียคนแรก ชื่อแม่มี ชาวจันทบุรี มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน คือผู้ใหญ่บุญลือ หรือหนู สนอสัน ซึ่งถึงแก่กรรมไปแล้ว เมียคนที่สอง ชื่อแม่ท้วน มีบุตรด้วยกันหนึ่งคนเช่นกัน คือลุงบุญจริง สนอสัน นอกจากนี้แล้วเสือผ่อนยังมีเมียรายทางระหว่างไปปล้นอีก เช่น แม่ละมุนที่ก้นอ่าว จังหวัดระยอง แม่หลีที่หาดพา จังหวัดระยอง แม่จอยที่ศรีราชา จังหวัดชลบุรี เป็นต้น ผู้เขียนเคยพบว่าลูกหลานเสือผ่อนนี้อาศัยอยู่ที่อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราดก็มี เสือผ่อนเป็นหนึ่งในบรรดาเสือทั้งหลายที่เรียนวิชาอาคมแก่กล้า เล่ากันว่าเสือผ่อนนี้เรียนคาถาอาคมมาจากหลวงพ่อเปรม เจ้าอาวาสรูปแรกของวัดท่าแคง จังหวัดจันทบุรี พระผู้มีชื่อเสียงเรื่องอยู่ยงคงกระพันในสมัยนั้น ทำให้เสือผ่อนเคารพรักหลวงพ่อเปรมมาก เล่ากันว่าอุโบสถหลังเก่าของวัดท่าเคงนี้ เสือผ่อนเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ในการสร้าง ชาติเสือต้องไว้ลายกับการท้าทายอำนาจรัฐ ไม่มีใครบอกได้ว่าเสือผ่อนเริ่มเป็นโจรสลัดตั้งแต่เมื่อใด และเขามีเหตุผลอะไรจึงได้หันเหชีวิตมาท้าทายกฎหมายเช่นนี้ บุตรชายของเขาที่ยังมีชีวิตอยู่คนเดียวเล่าว่า อาวุธที่บิดาใช้ปล้น คือปืนสั้นบราวนิง โดยมีเรือใบเป็นพาหนะสำคัญ ยาวราวๆ สามถึงสี่ วา เสือลูกน้องที่สำคัญสำคัญได้แก่ เสือชั้น เสือหม้อ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีเสือชื่อดังเป็นพวกอีกจำนวนมาก และนักเลงท้องถิ่น เช่นที่เมืองตราด เล่ากันว่า เสือผ่อนมีเพื่อนชื่อผู้ใหญ่เจียก เป็นผู้ใหญ่บ้านที่เกาะช้าง ดังปรากฏในลำตัดเสือผ่อน ว่าเสือผ่อนมาปล้นถึงที่เกาะช้าง เกาะหมาก รวมทั้งมีเพื่อนโจรสลัดอยู่ที่นี่จำนวนมาก ดังปรากฏในตอนที่เสือผ่อนมาเชิญเพื่อนไปร่วมงานโกนจุกหลานสาว ความว่า เกาะช้างเพื่อนมาก เกาะหมากเพื่อนจัง ถึงเกาะกงเขตฝรั่ง จึงมีคำสั่งส่งไป อ่าวช่อธรรมชาติ จังหวัดตราดเพื่อนฝูง เชิญมาบำรุง แต่ล้วนพวกฝูงสหาย เวลาเสือผ่อนจะออกไปปล้น มักจะไปกับลูกน้องประมาณ สี่ถึงห้า คน ซึ่งก่อนจะไปปล้น เสือผ่อนจะดูฤกษ์ยามก่อนออกปล้น และมีพิธีบวงสรวงเทวดาทุกครั้ง เพื่อความเป็นสิริมงคล วิธีการปล้นของเสือผ่อนนี้ ปล้นทั้งบนบกและในน้ำ โดยมากมักปล้นบ้านเรือนบนเกาะ หรือชายฝั่งที่ติดทะเล เนื่องจากมีเรือใบเป็นพาหนะสำคัญ ผู้เฒ่าหลายคนที่ได้ยินได้ฟังเรื่องเสือผ่อนจากบรรพบุรุษ ต่างเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่า เสือผ่อนนี้เวลาปล้นนี้ดุร้ายมาก ข้าไม่เลือก ครั้งหนึ่งเคยไปปล้นบ้านคหบดีที่เกาะช้าง ได้เงินและทองไปมาก แต่ก็ไม่วายที่จะปลิดชีวิตเจ้าบ้านและลูกน้อย หรือตอนไปปล้นที่เกาะหมาก ซึ่งเป็นเกาะของเจ้าสัวเสง หรือพระประเสริฐวานิชที่ถูกเสือผ่อนแวะมาปล้นอยู่บ่อยครั้ง เป็นเหตุให้ภายหลังเจ้าสัวเสงจึงขายเกาะหมากให้กับหลวงพรหมภักดี เล่ากันว่าผู้ที่มาเริ่มจับจองพื้นที่บนเกาะหมาก เพื่อสร้างเป็นสวนมะพร้าวเป็นคนแรกนั้น ชื่อว่าเจ้าสัวเสง มีตำแหน่งเป็นปลัดฝ่ายจีน ในสมัยแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ต่อมาเจ้าสัวเสงได้ขายสวนมะพร้าวบนเกาะหมากให้กับหลวงพรหมภักดี หรือเปลี่ยนตะเวทีกุล ปลัดจีนอีกผู้หนึ่ง ซึ่งมีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่บ้านเกาะปอ จังหวัดปะจันตคีรีเขต ลุงบุญจริงยังเล่าว่าที่บางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มีคนเก่าแก่เล่าว่าเคยเห็นรอยขวานที่เสือผ่อนไปฟันบ้านขณะปล้นที่บางเสร่ นอกจากนี้ยังเล่ากันว่าเสือผ่อนนี้ไปปล้นถึงที่คลองด่าน จังหวัดสมุทรปราการก็มี อุปนิสัยดุร้ายและพฤติกรรมการปล้นของเสือผ่อนข้างต้น แตกต่างไปจากที่บุตรชายของเสือผ่อนเล่าว่า บิดาเป็นคนใจดี เอื้ออารี เวลาปล้นมักไปขอมากกว่า ไปขอเฉพาะคนรวยๆ นอกจากอาชีพหลักคือการปล้นแล้ว เสือผ่อนยังทำหน้าที่อารักขาคหบดีบางคนด้วย เช่น เจกจง ซึ่งเป็นเถ้าแก่ใหญ่แห่งบ้านศาลา ซึ่งเสือผ่อนได้รับฝิ่นของเถ้าแก่จงเป็นสิ่งตอบแทนน้ำใจ ชื่อของเสือผ่อนเป็นที่ยำเกรงและเกรงกลัวของคนทั่วไป ทั้งประชาชนหรือแม้กระทั่งตำรวจเอง เพราะเล่ากันว่าครั้งหนึ่งที่เสือผ่อนไปตัดผม มีตำรวจนายหนึ่งเดินมาคนเดียว มาเจอเสือผ่อนเข้าก็ยังไม่กล้าจับ เพราะไม่มีพวก กลัวว่าจะถูกเสือผ่อนยิง และจากชื่อเสียงเรื่องความโหดร้ายนี้เอง จึงทำให้บรรดาเสือลูกน้องทั้งหลาย มักขอให้เสือผ่อนเป็นเถ้าแก่ไปสู่ขอผู้หญิงให้ เพราะไปขอใครก็ยกให้ เนื่องจากต่างก็กลัวเสือผ่อน รวมทั้งลูกน้องมักเอาชื่อเสือผ่อนไปอ้าง เพื่อสวมรอยเวลาปล้นด้วยก็มี นอกจากเรื่องปล้นที่เป็นที่กล่าวขวัญกันแล้ว เรื่องของเสือผ่อนยังได้รับการกล่าวขวัญเกี่ยวกับเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ด้วย เรื่องที่ทำให้เสือผ่อนมีชื่อเสียงเรื่องอาคมมากที่สุด คือเรื่องหนีตำรวจที่เกาะมัน เพราะคนคิดว่าเสือผ่อนหายตัวได้ แต่ความจริงแล้วเสือผ่อนหนีไปตอนกลางคืน แล้วดำน้ำเข้าไปหลบที่ถ้ำเล็ก ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเล่าว่า ครั้งหนึ่งเคยใช้ขอนไม้ข้ามทะเลไปเกาะมัน แล้วมีปลาโลมาคุ้มกันไปสองข้างขณะไป เชื่อกันว่าน่าจะเป็นครูบาอาจารย์ของเสือผ่อนแปลงกายมาช่วย เรื่องราววีรกรรมของเสือผ่อนนี้เป็นที่โจษขานไปทั่ว จนเมื่อทราบไปถึงทางการ จึงมีการส่งนายตำรวจออกมาปราบปราม นั่นคือหลวงจิตใจดล ภายหลังไปดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ อย่างไรก็ตาม ในประวัติศาสตร์ของพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรเขตแปด นายตำรวจชาวเมืองนครศรีธรรมราช ที่เป็นที่รู้จักและยอมรับกันทั่วไปในภาคใต้และในจังหวัดอื่นๆ ในฝีมือการปราบปรามโจรผู้ร้าย ในประวัติของท่านขุน ปรากฏว่าเมื่อครั้งปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยแปดสิบเก้า ท่านย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาท ได้ปะทะและปราบปรามเสือร้ายหลายคน เช่น เสือฝ้าย เสือย่อง เสือผ่อน เสือคึ้ม เสือปั่ง เสือใบ เสืออ้วน เสือดำ เสือไหว เสือมเหสวนเป็นต้น จากประวัติดังกล่าว ปรากฏชื่อเสือผ่อนรวมอยู่ด้วย ผู้เขียนไม่แน่ใจว่าเป็นคนเดียวกับเสือผ่อนของภาคตะวันออกหรือไม่ มิตรแท้ไม่มีในหมู่โจร อมตะภาษิตที่ปิดฉากตำนานเสือผู้ยิ่งใหญ่ ลำตัดเสือผ่อนเท่าที่สืบค้นมาได้ในปัจจุบันทราบว่ามีสี่เล่ม แต่มีผู้จดจำไว้ได้เพียงสองเล่ม คือเล่มสองและเล่มสาม ส่วนต้นฉบับนั้นยังหาไม่พบ อย่างไรก็ตามในเล่มสี่ซึ่งเป็นตอนจบนั้นได้ถูกอ้างถึงไว้โดยย่อในท้ายเล่มสามว่า เล่มสี่มีต่อสนุกพอน่าฟัง มีตำรวจกองกลางออกไปยังกลุ่มใหญ่ ให้จับเสือตัวเอที่ทะเลชายหาด ให้ถูกปืนพิฆาตถึงชีวาตวางวาย สรุปได้ว่าเล่มสี่นี้กล่าวถึงจุดจบของเสือผ่อนนั่นเอง บุญจริงสนอสัน บุตรชายเสือผ่อนเล่าว่า ก่อนเสือผ่อนตายเพียงไม่กี่วัน เสือลูกน้องก็เป็นไส้ศึก เป็นสายให้กับตำรวจ เนื่องจากทางการให้สัญญาว่าหากเป็นสายให้แล้ว จะผ่อนผันโทษให้ เสือลูกน้องของเสือผ่อนนี้ไม่ปรากฏว่าชื่ออะไร ส่วนภารกิจของสายลับคือให้เมียของตนนำเอาระดูไปผสมกับอาหารให้เสือผ่อนกิน เพื่อทำลายความเข้มขลังของเครื่องราง และวิชาทางไสยศาสตร์ของเสือผ่อนที่ติดตัวมาตั้งแต่เริ่มเป็นเสือ เมื่อเสือผ่อนกินข้าวที่ผสมกับระดูนั้นเข้าไป ปรากฏว่าตะกรุดที่ห้อยคอตั้งแต่ที่เริ่มเป็นเสือก็ลั่นแตกทันที จึงได้รู้ว่าวิชาอาคมที่ได้ร่ำเรียนมาสูญสิ้นแล้ว ความคงกระพันฟันแทงไม่เข้า ก็เสื่อมลงไปในคราเดียวกัน เล่ากันว่าครั้งนั้นน้ำตาเสือก็ไหลลงอาบหน้า เพราะทราบว่าชีวิตเสือจะจบลงในไม่ช้า ต่อมาไม่นานตำรวจก็ได้เข้าจับกุมเสือผ่อน และมีการยิงต่อสู้กัน ท้ายที่สุดปรากฏว่าสิบตีฟุ้ง สำนวนฮะหยีเขียดว่าร้อยตีฟุ้งระงับภัยกับขุนภูมิประสานเป็นคนยิงเสือผ่อนตายที่อ่าวคุ้งกระเบนบริเวณต้นตาลแถวแล้วก็เผาศพที่นั่นเอง คุณฟุ้งยิงตอบยิงสอบลั่นตอบเร็วพลัน เหนี่ยวไกลกันโดนที่ท้องเสือป่า เสือผ่อนเสียชีวิตเมื่อขณะอายุได้ราว สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี เมื่อราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง เจ็ดสิบเจ็ด เวลานั้นลุงบุญจริงอายุได้เพียงหนึ่งขวบเท่านั้น สำนวนของหะยีเขียดระบุว่าคือวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สำหรับที่ดินที่เกาะมันในจังหวัดระยองที่เป็นสมบัติของเสือผ่อนนั้น ภายหลังทายาทได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เรื่องราวของเสือผ่อนตำนานจอมโจรภาคตะวันออกได้รับการกล่าวขวัญสืบต่อกันมาจากรุ่นต่อรุ่น ซึ่งหากมองในทัศนะของโจรก็อาจกล่าวได้ว่าเสือผ่อนประสบความสำเร็จควรค่าแก่ดุษฎีบัณฑิตสาขามหาโจร จนอาจทำให้ลำตัดเสือผ่อนกลายเป็นมหากาพย์แห่งมหาโจร แต่อย่างไรก็ตามความสำคัญของเรื่องนี้ที่นอกจากจะสะท้อนประวัติศาสตร์แบบโจรๆแล้ว ยังเผยให้เห็นชีวิตอีกด้านหนึ่งของชาวบ้านที่มักไม่ค่อยได้มีการกล่าวถึง คือชีวิตที่ถูกคุกคาม ความรู้สึกของชาวบ้าน และการตีความรู้สึกของโจรผ่านกวีชาวบ้าน สิ่งเหล่านี้เป็นข้อมูลสำคัญที่จะช่วยเป็นพื้นฐานในการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของภาคตะวันออกต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องร่องรอยเสือผ่อน โจรดังในยุคอดีตจากลำตัดเก่าแก่ที่สาบสูญก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องซีตองกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ